สวัสดีครับ ผมนุกธิติพันธ์จีนาจันทร์ LINE Certified Coach ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ วันนี้จะมีทิปส์มาแชร์นะฮะให้ทุกคนได้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ MyShop นะครับ หัวข้อก็คือใช้ Greeting Message อย่างไรให้ปังเพิ่มยอดขายได้ทันทีสำหรับคนที่ใช้ตัว MyShop นะครับ ตัว Greeting Message เนี่ยจะเป็นข้อความต้อนรับอัตโนมัติ ซึ่งจะสามารถส่งไปหาผู้ติดตามของเราโดยทันทีแบบอัตโนมัติเลยนะครับ สามารถปรับปรุงได้หลายแบบนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นข้อความรูปภาพ rich message แต่ว่าสิ่งที่อยากจะแนะนำนะครับ นั่นก็คือตัว card message นั่นเองนะครับ เพราะสามารถที่จะส่งได้สูงสุดนะฮะถึง สิบ การ์ดด้วยกันภายในครั้งเดียว แล้วที่สำคัญนะฮะเราสามารถที่จะใส่ลิงก์สินค้าใน MyShop ลงไปในนั้นได้ด้วย เพื่อที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถคลิกสั่งซื้อสินค้าของเราได้ทันทีอ่าอันนี้คือข้อดีนะครับ แล้วที่สำคัญนะฮะมีอีกเทคนิคหนึ่งนะฮะจะเล่าให้ฟังนั่นก็คือการแจกรหัสส่วนลดนะครับสำหรับการซื้อครั้งแรก โอ้โห แบบนี้รับรองว่ายอดขายจะต้องมาตั้งแต่ครั้งแรกอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งสามารถใส่ได้ทำได้นะฮะที่ระบบหลังบ้านของ MyShop จะมีอยู่ในนั้นเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะมี MyShop นะฮะ สามารถที่จะเชื่อมโยง Line Official Account นะครับกับ MyShop ได้แล้วนะฮะที่ line myshop dot com ถ้าใครอยากจะรู้รายละเอียดลึกๆนะฮะมากกว่านี้นะครับ สามารถที่จะเข้าไปได้นะที่ตัว tv dot line dot me slash line for business นะครับ หรือสงสัยนะฮะอยากจะปรึกษากับผมเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องการใช้ Line Official Account หรือ MyShop นะฮะสามารถที่จะแอดเพื่อนนะครับ แล้วไปที่ Line Official Account ของผมใส่ at digital nook academy นะฮะหลังจากนั้นก็ทักแชทมาได้เลยนะฮะพร้อมรับสำหรับทุกๆคำถามของทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ